ไปวิทยุเพชรบุรีอะ
ค่ะ
อาจารย์ที่เป็นดีเจเขาบอกว่า ไม่ต้องมีสคริปต์ไม่ต้องมีอะไรนั่นแหละผมสดๆหาเนื้อตรงกลางไม่ได้เลย <laughs> หาเนื้อไม่ได้เลย
<laughs>
คือเหมือนเริ่ม topic มา
อ่า
แต่จุดจบไปเรื่องอื่นแล้วพี่จะเกษียณเมื่อไหร่คะเนี่ย
อ่า จริงๆเกษียณไปรอบแล้วเรียนจบปุ๊บทำงานไม่ชอบใจฉันเกษียณเลย
พอเรามีแฟนปั๊บเราก็รู้สึกต้องเลี้ยง
ถ้าเขาเลี้ยงเราไม่ได้เราเลี้ยงเขาง่ายกว่า
วันนี้มันจะคุยอะไรกันวะเนี่ยวันนี้เป็นคลิปพิเศษ
เสียงน้ำเรานั่งอยู่ข้างเครื่องสูบพญานาคอ่ะ
เนี่ยหนูเพิ่งรู้ว่ายกยอมันคืออะไรก็คือแบบ
เอาไหนบอกบ้านอยู่ติดริมน้ำ
ใครเขาไปยกยอในน้ำหนู
เอาเขาก็ยกในคลอง
อุ้ยคลองบ้านหนูไม่เหลือปลาแล้วเขาไปตกเต่าและกบที่คนปล่อย
<chuckles> อุ้ยเยี่ยมอ่ะ
เรือล่มในหนองทองจะไปไหนสาธุชนก็มาซื้อปลาหน้าวัดปล่อยลงคลองหน้าวัดคนใจบาปก็ไปเก็บปลาหน้าวัด
เขาเรียกนักธุรกิจเขาไม่เรียกคนใจบาป
บางทีเดินไปเอ๊ะในถุงนี้คุ้นๆเหมือนฉันเพิ่งปล่อยเรื่องมีอยู่ว่าวันนี้เราคุยกันที่สว่านเจาะ
พ่อพญานาคเขาเสียก็ซ่อมเขาขอเวลาซ่อมนิดนึง
วันนี้อยู่พี่ซังกุงนะเพราะว่าเราอะชอบหลังไมค์กันเรื่องเจ็บปวดระหว่างการมีครอบครัวเราก็เลยคิดว่างั้นมาหน้าไมค์คุยกันดีกว่าว่าแบบเป็นยังไงอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับช่องเนี้ยจะมีปัญหาเรื่องเสียงเสมอ
ต่อให้ติดไมค์ก็แล้วไมค์ก็ไม่ติดจ้า
บุญบาปซึ่งหนูว่าชินแล้วนะคนที่เขาฟังเขาต้องแบบ
พี่ไม่ชินพี่ตัดยังไงพี่ก็ไม่ชิน
ก็คือหัวข้อที่คุยวันนี้นะคะก็จะเหมือนไม่มีหัวข้อแต่เราจะลงไปถึงเรื่องชีวิตคู่ที่มันทุกข์ทรมานเห็นฉันเป็นสนามอารมณ์เราจะเบิกเนตรกันที่เรื่องอะไรดีคะ
เราฟังน้องๆเนาะฟังปอนเป โลกใสโลกสวยปลูกบ้าน
วัยเด็กไงยังอยู่ที่หาแฟนดีไหมยุคพวกเราเป็นยุคไม่มีแฟนได้ไหม
ปิ๊งปัง
<laughs> ก็คือเด็กๆเนี่ยเขาจะอยากแบบ อยากเจอแฟนทุกวันช่วงแบบหวือหวาโรแมนติกช่วงไปกินโอมากาเสะแล้ว happy ของพี่เป็นไงบ้างคะก้าวดิ
เร่งไปเร่งไปนิด
ล่าสุดนี่คือนัดไปไหนนะไปอยุธยา
นัด4 โมงนี่ก็อาบน้ำแต่งตัวร้อนแต่7 โมงเช้าเลย
พี่เป็นคนโบราณพูดว่า4 โมงเช้าเข้าใจว่า 10 โมง4
สิ
โมงอะถูกแล้ว4 โมงเย็นชวนไปวัดตอน4 โมงเย็น
โบสถ์ก็ปิดหมดแล้วจะไหว้หลวงพ่อวัดไหนแล้วเนี่ย
อยากไปกินกุ้งแม่น้ำเลย
พาเราไปดินเนอร์เนาะ
ถูกต้องสังฆทานตอน6 โมง
หลวงพี่คะออกมารับสังฆทานที
แล้วเขาบอกว่าไง
วัดเขาปิดแล้วเนอะเอาเพิ่งรู้เหรอบอกเมื่อเช้า
เนี่ยหนูว่ามันเป็นกลยุทธ์ในการให้เราตายใจว่าจะไปดินเนอร์ที่อยุธยาก็4 โมงเย็นไงเขาก็พูดถูกทุกประการมันเป็นกลยุทธ์
ก็ดินเนอร์ก็เหมือนเดิมเลยอ่ะส้มตำหน้าปากซอยอ่ะร้านเดิมเจ้าเดิมคือแบบได้กลิ่นปลาร้าก็รู้รสแล้วว่าครกนี้เป็นยังไงอ่ะ
คนเรามันมี comfort zone พี่เขาอยู่ใน comfort zone พี่จะไปเปลี่ยน
ออกมาบ้างก็ได้
เนี่ยพี่เปลี่ยนไปตอนแรกร้านโรแมนติกก็คือตาม
ถูกเมื่อก่อนนะโอ้โหส้มตำก็โรแมนติกโหกินข้างเตาควันหมูย่างลมหัวโอ้ยฉันแล้ว
แค่ได้สบตาเธอผ่านควันเหล่านี้
มีความสุขที่สุด
คาร์บอนก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรข้างถนนก็ได้
ผ่านไป16 ปี
หากินเองก็ได้
<laughs>
ง่ายกว่า
พี่อะแหละเปลี่ยนไป
ถูกพี่เปลี่ยนไปค่ะพี่ยอมรับพี่เปลี่ยนไปทุกอนู
อยากบอกน้องๆที่พยายามหาแฟนในปัจจุบันนี้ว่าคิดนานเลยอะ
ไม่รู้จะเตือนเรื่องไหนก่อนดีมันพรั่งพรู
อย่าคาดหวังได้ไหม
อย่าคาดหวังสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราอาจจะไม่ใช่สำหรับเขา
ในวันเวลาที่ผ่านไป
ใช่ทุกๆวันทุกๆวันเขาเปลี่ยน
มันอาจจะไม่เหมือนเดิม อืม
และเราก็เปลี่ยนทุกๆวันเหมือนกัน
อืม อืม
ก็อย่าคาดหวัง
อืม
ค่อยๆฟังเขาว่าเขาต้องการอะไรและอย่าลืมฟังตัวเองด้วยว่าตัวเองต้องการอะไร
ค่ะนี่คือคำแนะนำจากผู้ที่มากประสบการณ์นะคะ
มากไป ทุกวันนี้ใครเคยอยากมีโลกส่วนตัวแบบสักนิดนึงเช่นอยากตีขิมเราก็อยากจะแบบมีพื้นที่ของตัวเราเอง
พี่ก็เลยไปเสกที่ตีขิมบนรถยนต์
ใช่เพราะมันคือพื้นที่ที่ล็อกประตูได้นึกออกไหมว่าในบ้านมา
มันเป็นบ้านอะทำไมถึงตีขิมในบ้านไม่ได้
พอตีขิมในบ้านก็จะมีคนเขา ทำอะไรอยู่
ก็ตีขิมไง
ก็ตีขิมไงหายไปสัก5 นาที น้ำไหมไม่หิว หายไปร้อนหรือเปล่าไม่ร้อน
เดี๋ยวไม่โอเคเดี๋ยวออกไปเองไม่ต้องเรียกมันไม่มีสมาธิ
ไม่เล่นแล้ว
สรุปไปเอาขิมมาคืนดิฉันนะคะ เอ็นดูพี่เขามากเลยอะ
เขาอยากอยู่ด้วยเนาะขิมแล้วก็
ความโรแมนติกของเขาหรือเปล่า
ที่สุดเลย ดูหนังเกาหลีพร้อมกับที่เราเล่นขิม
เราไม่ต้องการไปเอง
เราก็ไป 3-4 โน้ตปุ๊บยิงกันตั้ง อังสุมาลินตีขิมในสนามรบ เมื่อไหร่จะถึงฉากโกโบริโดนฟันนะทีมันจะได้อยู่นิ่งๆไม่ไหวยกขิมไปคืนก็เถอะ
พี่จะไปรอที่ฉากนั้นเผื่อ ทะเลาะกันเรื่องซักผ้าไหมคะเหมือนที่น้องๆเขาทะเลาะกันอะ
ถ้า
ผมร่วงอะผมร่วงมีไหม
ผมร่วงไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะที่บ้านแก่กันหมดแล้วกินส้มตำทุกวันมันก็ร่วงจนแบบผงนัวใส่แล้ว
นัวส่งโผ
4-5 ทัพพีโอ้ยยังไงก็อร่อยทุกครกแล้วกินทุกวันน่ะมันจะเหลือเหรอ ถ้าเจอพี่เห็นใครผมบานทักได้นะคะคนนั้นแหละรับรองไม่ผิดตัว
เดี๋ยวก็แม่ชีจริงๆไม่ใช่ผมร่วง
คิ้วเขาไม่เหลือแล้วอ่ะตอนเนี้ย
เอาแล้วเขากินส้มตำเราต้องกินด้วยเหรอกินทุกวันเนี่ย
ถ้าเราไม่กินแล้วเราจะกินอะไร
อ๋อเราก็เลี่ยงไปกินหมูน้ำตกพรุ่งนี้วิมกินแกงอ่อมไม่ได้
พี่วิวจนหมดเมนูแล้วอ่ะ
พี่เปลี่ยนไปเมนูก็เมนูเดิมๆร้านค้าก็ร้านค้าเขาก็ happy กับสิ่งเดิมแล้วพี่เป็นอะไรคะ
พี่เปลี่ยนไป
พี่จะมาตีของตีขิมอะไรล่ะคะไอพี่ไม่นอนดูสงครามโลกด้วยกันเนี่ย
ยิงกันตั้ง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 นะ
นี่คือสิ่งที่เราไม่รู้ก่อนคบ
ไม่จะรู้ก่อนคบว่าคนเราจะกินส้มตำกันมาเป็นสิบสิบปี
เอาคนอีสานมากินทุกมื้อไหม
ไม่
ช่องบ่อปลายเดี๋ยวกินกันทุกมื้อเลย
ไม่ เขาก็ไม่กินเขาก็ไปกินอย่างอื่นคุณก็ไม่ได้กินส้มตำกันทุกวันคุณก็ไม่
พี่ไซต์งานอโศกอะคนงานสั่งส้มตำรถเข็นกัน
พี่ไม่ได้คบจนใช้งานอโศก
เขาอาจจะคุมงานอยู่ตรงนั้นอาจจะเป็นโฟร์แมนตึก
อ้าวเปลี่ยนงานทำเมื่อไหร่ทำไมไม่เคยแจ้งให้ทราบ
พอกินส้มตำแล้วตอนกลางคืนสบายท้องไหม
เขาอะสบายแต่พี่อะจะตาย
ก่อนคบรู้ไหมว่าอุณหภูมิการนอนต่างกันไหม
เราเดทกันวันแรกนอนที่อุณหภูมิเท่าไหร่คะ
เอาบางทีก็จะคุยเอ้
ทำเรื่องบนเตียงกันวันแรกเลยเหรอ
ยเปิดแอร์เท่าไหร่อะเวลานอนนี้ไงเหมือนแบบ
ใครเขาหวานแหววไม่เคยดูมิ้วปางเหรอว่าแบบเขาเจอกันวันแรกเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มี คนนั่งตรงกลางพี่จำได้นะมันเป็นรูปนั้นนะมีคนนั่งอยู่ตรงกลางอยู่
นั่งหน้าซีดๆนั่งหน้าซีดๆ
นั่นนะซีดเขาก็ส่งสายตากินไอติมกัน
อุ้ยอย่านะอย่านะ ยุคน้องเขาเป็นยุคที่การสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตแต่ยุคพี่อะตอนนั้นโทรศัพท์มันเป็นโปรบุฟเฟ่โทรฟรีหรือเปล่าหรือไม่มี
ไม่มี
แล้วจีบกันไงอะ
แพ็คลิงก์รู้จักไหมคะ ส่งข้อความสิคะ
152
บางทีแบตหมดโอ้ไม่รู้เรื่องกันเลย
โกรธกันไหมติดต่อไม่ได้
มันจะโกรธเรื่องอะไร
โทรหาไม่รับอะไรงี้ไงติดต่อไม่ได้ไม่รู้อยู่ไหน
โทรศัพท์ไม่มี
เมื่อก่อนคนเราอดทนมากนะรู้สึกว่ากระวนกระวายถ้าหาใครไม่เจอ
ถ้านัดกันแล้วนั่งรอกันไปนั่งรอข้ามภพข้ามชาติก็นั่งรอกันไป
ใช่เขาบนรอบนสะพานคนหนึ่งคนหนึ่งรอใต้สะพานเด็กยุคนี้ไม่เข้าใจนะเขาถามหาความโรแมนติกที่มันค่อนข้างไว ยุคเรามันมีเวลาบิวนะมีเวลาแบบ
โอ้มีเวลาเพ้อเจ้ออย่าเรียกบิว
กลับมาที่อุณหภูมิคนปัจจุบันเขานอนอุณหภูมิเท่าไหร่
นี่มันมีหลายช่วงให้มันเพิ่งผ่านไปเยอะ
มันเกี่ยวกับวัยทองเพราะตอนคบยังไม่มีอาการขาดประจำเดือนไง
ใช่ เพราะตอนนั้นน่ะเขาก็ 29 30
อ่ะ
เขาก็อุณหภูมิปกติชาวโลกเนาะการเวลาผ่านไปนะคะน้องๆก็จะรู้ว่าร่างกายคนเรามันเปลี่ยนไป
อืม ไขมันเราเยอะขึ้นไงเพราะเรา burn น้อยลง
ไม่ใช่ไขมันหรอก ฮอร์โมนล้วนๆ
แล้วไงแล้วเขานอนเท่าไหร่
ค่อยๆลดลง24เอ้ย24ยังพอเข้าใจ23อ่ะห่มผ้าได้ รวดเดียวเลย17แล้วเปิดฮาตาลิเบอร์3อ่ะ
เพราะว่าเราลืมล้างแอร์หรือเปล่ามันอาจจะมีฝุ่นทำให้แอร์ไม่
เขาซื้อแอร์ใหม่เฮ้ยเป็นอะไรที่พี่เซอร์ไพรส์มาก
ก็ยังเย็นไม่พอใจ
ไม่พอใจ
หนูว่าธาตุเขาร้อนแล้วล่ะตำก่อนนอนมันร้อนท้องคนแก่เขาจะเริ่มแบบกินของต้มของจืดก่อนนอน
เขากินของต้มของจืดแล้วปิดด้วย
ส้มตำ
ส้มตำ
ครอบครัวล่ะคะครอบครัวต่างคนต่างแบบ
ต่างมากต่างมาก
ยังไง
เขามาจากครอบครัวใหญ่
จำนวนเท่าไหร่ก่อน
พี่น้อง
อืม
ลูกหลาน
อืม
ประมาณเกือบแต่30อยู่กันอบอุ่นต้องดู
เป็นแบบดูแลกันด้วยใช่ถึงการเวลาเยี่ยมญาติก็คือแบบ
โอ้โหคือคืนกินทั้งวันเฮ้ยทำไมไม่เสร็จสักทีวะ
อ้าวแล้วอย่างเงี้ยมันส่งผลกระทบยังไงกับเราอ่ะ
ก็สนุกดีอุ้ยทอดไก่ไม่เคยทอดไก่งานวัดอย่างนี้มาก่อน
เป็นวัฒนธรรมใหม่
แมลงบินผ่านปั๊บกินได้หมดเลยเฮ้ย
คั่วได้หมดเลย
ได้หมดเลยถ้าเราเป็นผู้หญิงไม่เรื่องมากนี่ชีวิตเราไม่อดตายเลยนะทุกวันนี้พี่ก็เลยหาออกไปกินเองง่ายกว่า กัน
comfort zone เขาเยอะมากเลย
เอานี่เขาเรียก comfort zone เหรอ
แปลว่าเขาเลือกญาติเสมอ ไปเที่ยวด้วยกันเขาก็เลือกญาติ
ไปเที่ยวด้วยกันเขาก็เลือกพี่แหละเลือกพี่ให้ไปอยู่กับญาติเขา ชีวิตมันเศร้า
อืมอะทำธุรกิจร่วมกันไหม
ทำ มันต้องเป็นสไตล์ของคนที่
มันยากไหมมันยากไหม
ตอนเริ่มต้นน่ะถ้ารัก ไม่ยากอะไรก็ไม่ยากเรื่องเงินก็ไม่ยากอู้จ่ายง่าย
อะไรอะไรที่เป็นปัญหา
เงิน
เรื่องเงินเป็นประเด็น
จริงๆเรื่องเงินไม่ได้ยากแต่ว่าวิธีการในการทำธุรกิจเขาก็มองว่าเขาเป็นผู้นำดูแล้วนี่มันนำเข้ารกเข้าพงเราก็เลยว่าลองอย่างนี้ไหมลองไปลองมาที่เราคิดมาเริ่มต้นน่ะ
อ่า
ก็คือต่างคนต่างคิดนะจ๊ะเราไม่ได้คิดเหมือนกันหรอกพี่ก็มองว่าถ้าจะทำธุรกิจอะไรกันแยกๆกันทำก็ได้เหตุผลเพราะว่าถ้าเธอผิดพลาดหรือเธอล้ม
อ่า
ยังมีฉันอยู่
อืม
ถ้าฉันล้มฉันผิดพลาดฉันมีเธออยู่
อืม
เราช่วยกัน support ดีกว่าเพราะถ้าทำร่วมกัน
อืม ล้มด้วยกัน
ไปด้วยกันหมดเลยนะ
อ่ะโอเค วันหน้าคุยเรื่องอะไรกันดี แต่งงานจำเป็นไหมก็ดีนะ
เรื่องแหวนจำเป็นไหม
ปีโอ้ยทำไมเมื่อกี้ไม่คุยเรื่องนี้ ทำไมไม่คุยเรื่องนี้ โอเคไว้ว่ากันนะคะ